สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านเลยนะคะ แล้วก็สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนเลยวันนี้วันสุดท้ายของการเรียนหน่วยปฐมนิเทศกันแล้วนะคะเด็กๆ แต่คุณเจนมีเกมมาให้เด็กเล่นอีกแล้วนะ เกมนี้ก็จะชื่อว่าเกมแก้วกะลาขันโอ่งโอ้โหเยอะแยะไปหมดเลย แต่ว่ามันจะมีท่าของมันนะเด็กๆ อ่ะเริ่มจากแก้วนะเด็กเอามือขึ้นมาอย่างนี้เหมือนถือแก้ว แก้วทำท่าอย่างนี้นะ แก้ว กะลาคว่ำลงอ่ากะลามันจะคว่ำลงอย่างนี้ใช่ไหมคะ ขัน นะขันเราจะหงายขึ้นแบบนี้ สุดท้ายโอ่งโอ้โหโอ่งใหญ่ๆนะเด็กๆใช่ไหมคะโอ่งมันจะใบใหญ่มากๆเลยนะโอ่งแล้ว อ่าเด็กๆเดี๋ยวคุณจะให้ทำทำให้ดูอีกรอบหนึ่งนะหนึ่งสองสามแก้ว กะลา ขัน โอ่งโอ้โอ่งแบบใหญ่ๆนะเด็กๆนี่เอาไหม แก้ว กะลา ขัน โอ่งอ่าเด็กๆค่ะเพลงมันจะร้องว่าอย่างนี้นะ แก้วกะลาขันโอ่งเป่าลูกโป่งโอ่งขันกะลาแก้วอ่าได้ไหมคะเด็กๆครูเจนจะลองช้าๆโอเคไหมแล้วจะทำท่าให้ดูด้วยหนึ่งสองสาม แก้วกะลา ขันโอ่งเป่าลูกโป่ง โอ่งขันกะลาแก้วอ่ะคราวนี้จะร้องหนึ่งรอบไม่ทำให้ดูหนึ่งสองสาม แก้ว กะลา ขัน โอ่งเป่าลูกโป่งโอ่งขันกะลาแก้วอ้าบางคนทำถูกแต่บางคนยังทำไม่ถูกไม่เป็นไรนะคะรอบสุดท้ายเราทำพร้อมกันขอเร่งสเต็ปนิดนึงนะคะหนึ่งสองสามแก้วกะลาขันโอ่งเป่าลูกโป่งโอ่งขันกะลาแก้วอ้า โอเคค่ะเด็กเราได้เวลาไปเรียนบทเรียนกันแล้วนะคะตั้งใจเรียนนะคะเด็กๆไปกันเลย ค่ะเรามาเข้าสู่บทเรียนกันนะคะวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วที่เราจะเรียนในหน่วยปฐมนิเทศนะคะเรามาเข้าเนื้อหากันเลยเรื่องที่ห้านะคะการปฏิบัติตนในชั้นเรียนนะคะ ข้อตกลงของห้องเรียนแบบ New Normal New Normal คืออะไร New Normal ก็คือการปฏิบัติตนแบบปกติใหม่ ใช่ไหมคะอ่ามีอะไรบ้างเราไปดูกันเลยค่ะเรามาดูข้อแรกนะคะไม่ใช้ของส่วนตัวรวมกับผู้อื่นของส่วนตัวของเราก็คือของที่เราใช้เพียงคนเดียวไม่สามารถใช้ร่วมกับเพื่อนได้นะคะอย่างเช่นอะไรบ้างคะ แก้วน้ำ แปรงสีฟัน ผ้าเช็ดหน้า หน้ากากอนามัยใช่ไหมคะ คือเราต้องใช้ของเราใช่ไหมคะ ครูเจนจะมีสัญลักษณ์ให้นะคะ ของที่เป็นของส่วนตัว เด็กๆต้องจำสัญลักษณ์ของตัวเองก็คือเลขที่นะคะ ต้องจำให้แม่นเลย เราจะได้หยิบใช้ของส่วนตัวของเราได้อย่างถูกต้องใช่ไหมคะ จะได้ไม่ไปสลับกับเพื่อนนะคะ เด็กๆ ข้อต่อไปค่ะ อยู่ห่างจากผู้อื่น หนึ่งถึงสอง เมตร ก็คือการเว้นระยะห่างนั่นเองค่ะเด็กๆ การเว้นระยะห่างเพื่ออะไร เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิดนะคะเด็กๆ เพราะเราไม่รู้ว่าเชื้อโควิดเนี่ยมันอยู่ตรงไหนบ้าง เราต้องป้องกันตนเองไว้ก่อนใช่ไหมคะ โดยการเว้นระยะห่างจากทั้งคุณครูแล้วก็เพื่อนๆเลยนะคะ เพราะว่าถ้าคนที่เราอยู่ใกล้เราไปอยู่ใกล้ๆเลย เป็นโควิด เราไปอยู่ใกล้เราก็จะติดเชื้อด้วยใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราเว้นระยะห่างเชื้อโรคก็จะมาไม่ถึงเรานะคะเด็กๆ อ่า ข้อต่อไป ล้างมือก่อนเข้าห้องเรียน อันนี้สำคัญเลยนะคะเด็กๆ นอกจากจะเป็นการป้องกันโควิดแล้วยังเป็นการรักษาสุขอนามัยของตนเองด้วยนะคะ และเจลแอลกอฮอล์ครูเจนก็จะวางไว้บริเวณหน้าประตูทางเข้านะคะ ก่อนเข้าห้องเรียนครูเจนก็จะให้ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะคะ ข้อต่อไปค่ะ สวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้านะคะ อันนี้ก็เป็นปกติของเราทุกคนอยู่แล้วใช่ไหมคะ เวลาที่เราต้องออกมานอกบ้านมาอยู่รวมกับคนอื่น เราก็ต้องสวมหน้ากากอนามัยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน้ากากอนามัย หน้ากากผ้าหรือหน้ากากแบบไหน ที่สามารถใส่ป้องกันได้ ใส่ได้ทุกอย่างเลยนะคะ เราไม่ปิดกั้นกันเนาะ โอเค ข้อต่อไปค่ะ ห้ามนำอาหารเข้ามารับประทานในห้องเรียน อ่า ข้อนี้ก็สำคัญนะเด็กๆ เพราะเด็กๆรู้ไหมว่าทำไมเราไม่ควรนำอาหารเข้ามารับประทานในห้องเรียน เพราะว่ามันจะเป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรคนะคะ ถ้าเด็กๆทำขนมตกลงไป ใช่ไหมคะ ที่พื้นห้องเรียน แล้วก็จะมีแขกไม่ได้รับเชิญมาอยู่ในห้องของเรา เช่นตัวอะไรบ้างคะ มด แมลงสาบ หนู แมลงวัน อุ๊ย เด็กๆ มีแต่สัตว์แบบว่าน่ากลัวมากๆเลยนะคะ เด็กๆอยากให้สัตว์ที่ไม่ได้รับเชิญพวกนี้เข้ามาอยู่ในห้องของเราหรือเปล่าคะ อ่า ถ้าไม่อยาก เด็กๆก็ต้องช่วยกันรักษาความสะอาดของห้องเรา แล้วก็ไม่นำอาหารหรือขนมมารับประทานในห้องเรียนนะคะ เวลารับประทานอาหารหรือขนมคุณครูจะให้ไปรับประทานบริเวณหน้าห้องนะคะ โอเค ข้อต่อไปค่ะ ไม่นำมือสัมผัสหน้าของตนเองและผู้อื่นนะคะ เพราะอะไร เพราะว่ามือเราเนี่ยไปสัมผัสสิ่งของต่างๆมากมายเลยนะคะ เราก็ไม่ควรนำมาสัมผัสหน้า ตา จมูก ปาก ไม่ควรสัมผัสเลยนะคะ เพราะมันจะทำให้เชื้อโรคเนี่ยเข้าสู่ร่างกายของเราค่ะเด็กๆ แม้กระทั่งเวลาที่เด็กไอหรือจาม เด็กๆควรเอาบริเวณข้อศอกยกขึ้นมา ฮัดชิว อ่า หรือจามหรือไอนะคะ เอาบริเวณข้อศอกขึ้นมาปิดปากไว้ เพราะว่าบริเวณข้อศอกเนี่ยจะไม่ไปสัมผัสกับเชื้อโรคนะคะ แต่ถ้ามือของเราเนี่ยเอามาปิดปากปุ๊บ โอ้ เชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายของเด็กได้เลยนะคะ โอเค ข้อต่อไปค่ะ ช่วยกันรักษาความสะอาดในห้องเรียน อ่า ข้อนี้ก็คือเด็กๆต้องช่วยกันรักษาความสะอาดของห้องเรานะคะ ทิ้งขยะให้ลงถัง จัดของให้เป็นระเบียบนะคะ ห้องเราจะได้สะอาด น่าอยู่ น่ารู้ แล้วก็น่าเรียนนะคะ ต่อไปข้อสุดท้ายค่ะ พูดจาไพเราะน่าฟัง ก็คือเด็กต้องพูดมีหางเสียงนะคะ เวลาพูดกับคุณครูอย่างเช่น สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ ใช่ไหมคะ ก็จะดูน่าฟังมากๆเลยค่ะ เมื่อเวลาเด็กๆพูดจาไพเราะ เด็กก็จะเป็นเด็กที่น่ารัก น่าเอ็นดูนะคะ เป็นเด็กที่น่ารักสมวัยนะคะ เด็กๆ โอเค จบลงแล้วค่ะ ต่อไปมาดูการบ้านนะคะ ลากเส้นตามรอยประ และให้เด็กๆระบายสีให้สวยงามด้วยนะคะ อ่า เรามาดูภาพนะคะ เป็นภาพอะไรเอ่ย อ่า เป็นภาพเด็กผู้ชายนั่งอ่านหนังสือใช่ไหมคะ บริเวณไหนคะ ใต้ต้นไม้ และต้นไม้ก็มีอะไรเกาะอยู่ด้วยคะเด็กๆ มีนกเกาะด้วยกี่ตัวคะ นับค่ะ หนึ่ง สอง ว้าว นกเกาะต้องสองตัว แล้วก็มีทุ่งดอกไม้ใช่ไหมคะ ข้างหน้า ข้างหลังก็จะเป็นบริเวณหญ้า แล้วก็ต้นไม้ใช่ไหมคะ เรามาดูว่าเด็กๆต้องระบายสีให้ตรงนะคะ ต้นไม้ก็ต้องระบายสีน้ำตาลใช่ไหมคะ ต้นไม้กิ่งไม้เด็กๆก็ระบายสีน้ำตาล ส่วนใบไม้ก็ระบายสีเขียวนะคะ สีเขียวอะไรก็ได้ เขียวเข้ม เขียวอ่อนได้หมดเลยค่ะ ดอกไม้ก็แล้วแต่เด็กๆเลย อ้าว มีสัตว์แอบอยู่ตรงดอกไม้อีกหนึ่งตัวค่ะเด็กๆ คือสัตว์อะไรคะ คือสัตว์อะไรเอ่ย ผึ้งหรือแมลงปอคะเด็กๆ อ่า ครูเจนว่ามันน่าจะเป็นแมลงปอเอ๊ะหรือผีเสื้อคะเด็กๆอ๋ออาจจะเป็นผีเสื้อก็ได้ แล้วแต่ตามจินตนาการของเด็กๆค่ะ เด็กๆอยากระบายให้มันเป็นตัวอะไร ระบายออกมาเลยค่ะ เด็กๆทำได้ตามสบายเลยค่ะ ไม่มีถูกไม่มีผิดนะคะ เด็กๆแค่เด็กตั้งใจทำครูเจนก็ขอปรบมือให้รัวๆเลยค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะเด็กๆสำหรับหน่วยปฐมนิเทศค่ะ บ๊ายบายค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ